เพื่อไทยหวังประชาชนหยุดวงจรอุบาทว์ ระบอบประยุทธ์ ให้บทเรียนที่ไม่เห็นหัวประชาชน นางสาวทัศนีย์ บูรณุปกรณ์ สส.เชียงใหม่ พรรคเพื่อไทย เปิดเผยว่าตลอด 8 ปีของการอยู่ในอำนาจของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี เห็นได้ชัดว่ายังคงมัวเมาในอำนาจ เพราะได้อำนาจมาจากการรัฐประหาร ดังนั้นจึงรวบอำนาจไว้กับตนเองและพรรคพวก จนถึงปัจจุบันยังไม่ยอมคายอำนาจเพื่อให้ประชาชนได้มีโอกาสในการเลือกผู้บริหารประเทศของตนเอง ภายหลังการยึดอำนาจปี 2557 พลเอกประยุทธ์ให้สัญญาว่าจะกระจายอำนาจให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แต่ไม่เคยทำได้ ที่พลเอกประยุทธ์ยึดอำนาจไปรวมไว้ที่ส่วนกลาง ทำให้องค์กรท้องถิ่นมีปัญหา เพราะไม่สามารถที่จะคัดเลือกบุคลากรของตนเองได้ ต้องรอให้ส่วนกลางจัดส่งเจ้าหน้าที่มาให้ ส่งผลให้การทำงานในองค์กรท้องถิ่นมีปัญหามาก เพราะได้คนที่ไม่ตรงกับสายงานที่ต้องการ นางสาวทัศนีย์กล่าวด้วยว่า นอกจากยึดอำนาจในการบริหารท้องถิ่นแล้ว ยังยึดอำนาจทางการเงิน ด้วยจากเดิมรัฐบาลต้องจัดสรรเงินให้ท้องถิ่นร้อยละ 35 แต่ปัจจุบันลดลงเหลือเพียงร้อยละ 29 เท่านั้น นอกจากนี้ในส่วนของงบประมาณที่มีให้ ยังให้ท้องถิ่นรับผิดชอบนโยบายของรัฐบาลด้วย ทั้งเบี้ยยังชีพของผู้สูงอายุ คนชรา นมโรงเรียน รวมไปถึงค่าอาหารกลางวัน ยังโยนไว้ที่งบประมาณท้องถิ่น ทำให้งบประมาณท้องถิ่นมีปัญหา และทำงานได้ยากมาก เพราะปัจจุบันการเก็บภาษีบำรุงท้องที่ก็ลดลง ปัญหาจากเศรษฐกิจที่ล่มสลาย ทำให้เก็บภาษีได้น้อยมาก พลเอกประยุทธ์ยังคงพยายามที่จะต่อท่ออำนาจ โดยอาศัยสมาชิกวุฒิสภาหรือสว และพรรคการเมืองบางพรรคให้มาเป็นนั่งร้านให้กับตัวเอง ในการก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอีกครั้ง พร้อมใช้วิธีตกปลาในบ่อเพื่อน โดยใช้ปัจจัยเกื้อหนุน เชื่อว่าก่อนการเลือกตั้งจนถึงหลังการเลือกตั้ง คงมีการแจกกล้วยกันจนหมดสวน เพื่อให้นักการเมืองเสนอชื่อพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีอีกครั้ง ดังนั้นหวังว่าพี่น้องประชาชนในคูหาเลือกตั้ง จะพร้อมใจกันหยุดวงจรอุบาทว์ทางการเมือง ในการเลือกตั้งปี 2566 ให้บทเรียนให้กับนักการเมืองที่ไม่เห็นหัวประชาชน และไม่สนใจความลำบากของพี่น้องประชาชน ภายใต้ระบอบประยุทธ์ให้หมดสิ้นไป นางสาวทัศนีย์กล่าว
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามข่าวสารได้ที่ Around Thailand